นี้จะพาทุกคนมาดูซีรีส์แนวเทพเซียน สุดอลังการกับซีรีส์เรื่องอาจารย์มารหวนภพในโลกที่เต็มไปด้วยพลังแห่งสวรรค์และปีศาจมีเพียงผู้ฝึกยุทธระดับสูงเท่านั้นที่สามารถปกป้องความสงบของแผ่นดินได้ และในบรรดาผู้ฝึกยุทธเหล่านั้น มีชายคนหนึ่งทั้งเก่งกาจและเปี่ยมด้วยเมตตา เขามีนามว่ามู่ชิงเกอร์ปรมาจารย์แห่งสำนักซีซาน คนต่างเคารพเขาในฐานะอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นอาจารย์มารที่ถูกทั้งโลกเข้าใจผิดจุดเริ่มต้นของคำสาปและการเสียสละ เมื่อ 20 ปีก่อนสำนักซีซานต้องเผชิญกับพลังมืดที่หลุดออกมาจากบ่อน้ำวิญญาณ พลังนั้นสามารถทำลายล้างโลกได้ภายในเวลาไม่นาน เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายแพร่กระจาย มู่จิงเกอร์ตัดสินใจสละแกนทองคำในร่างของเขา แล้วผลึกพลังชั่วร้ายทั้งหมดไว้ในร่างของศิษย์เอก เด็กหนุ่มผู้ซื่อสัตย์และภักดีนามว่าซูอี้ซุย การสละครั้งนั้นทำให้มู่ชิงเกอร์สูญเสียพลังเกือบทั้งหมด และดูเหมือนว่าเขากำลังจะสิ้นใจ แต่เหตุการณ์กลับไม่จบเท่านั้น เข้าใจผิดและโศกนาฏกรรมเหล่าผู้อาวุโสสำนักต่างๆ กลับเชื่อว่ามู่จิงเกอได้ใช้มนต์มารเพื่อครอบครองพลังบ่อน้ำวิญญาณไว้เอง พวกเขาจึงร่วมมือกันตามล่าและโจมตีมู่จิงเกอจนเขาถูกทำร้ายสาหัสและสิ้นชีพต่อหน้าศิษย์ของเขา ก่อนตายมู่จิงเกอทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ให้ซูอี้สุยว่า เมื่อถึงเวลาที่ต้นไม้แห่งชีวิตปริบานอีกครั้งเราจะได้พบกันใหม่คำพูดนั้นฝังอยู่ในใจของซูอี้สุยมานาน 10 ปีตามหาความหวังซูอี้สุยใช้เวลาหลายปีออกเดินทางเพื่อค้นหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถคืนชีพให้ผู้คนได้ เขาฝึกฝนพลังจนกลายเป็นจอมยุทธผู้เก่งกาจแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและคิดถึงอาจารย์ในที่สุดเขาพบต้นไม้แห่งการเกิดใหม่ แต่ต้นไม้นั้นต้องการพลังชีวิตครึ่งหนึ่งจากผู้บูชาซูอี้สุยจึงยอมสละครึ่งหนึ่งของแกนทองคำในร่างแลกกับการให้มู่จิงเกอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง การกลับชาติมาเกิด 20 ปีผ่านไป มู่จิงเกอได้กลับมาเกิดใหม่เป็นหญิงสาวชื่อว่าเซี่ยรานรานลูกสาวของช่างไม้ในหมู่บ้านห่างไกล เธอไม่รู้เรื่องราวในอดีต แต่ไม่รู้ว่าตัวเองคืออาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในร่างนั้นกลับมีพลังลึกลับบางอย่างซ่อนอยู่ทุกครั้งที่เธอมอง ท้องฟ้าหรือได้ยินเสียงเพลงเก่าจากภูเขาซีซานหัวใจของเธอจะรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนกำลังรอใครบางคนและวันหนึ่งเขาก็กลับมา การพบกันอีกครั้งสุยสุยในวัยกลางคนเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ นั้นโดยบังเอิญทันทีที่เห็นรานรานเขารู้ทันทีว่านี่คืออาจารย์ของเขาในอดีตชาติ แต่เธอกลับจำไม่ได้ แม้แต่น้อยเขาจึงเลือกอยู่ข้างๆเธอในฐานะอาจารย์คนใหม่ เพื่อปกป้องเธอจากพลังมืดที่เริ่มฟื้นคืน เขาสอนเธอฝึกยุทธคอยช่วยเหลืออย่างเงียบๆและในระหว่างนั้นความรู้สึกผูกพันระหว่างทั้งคู่ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น จากศิษย์ที่เคยเคารพอาจารย์กลับกลายเป็นชายที่รักหญิงสาวคนนั้นสุดหัวใจ แต่ความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ ต่อสู้ครั้งสุดท้ายพลังมืดที่เคยถูกผลึกไว้เริ่มตื่นขึ้นอีกครั้งศัตรูจากอดีตกลับมาเพื่อแย่งชิง แกนทองคำที่อยู่ในร่างหรานรานเพราะพลังนั้นสามารถควบคุมโลกได้ทั้งใบ สุยสุยต้องเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูเก่า พร้อมกับความจริงอันโหดร้าย ถ้าเขาอยากช่วยรันรานให้รอด เขาจะต้องใช้พลังชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อปกป้องเธอในฉากต่อสู้สุดท้ายทั้งสองร่วมมือกันต่อสู้กับพลังมืด ร้านรานเริ่มจำอดีตชาติได้ และน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาเมื่อรู้ว่าชายตรงหน้า คือศิษย์เอกที่เธอเคยปกป้องด้วยชีวิต ก่อนที่สุยสุยจะสลาย เขายิ้มและพูดเบาๆ อาจารย์ ครั้งนี้ขอให้ข้าปกป้องท่านบ้างนะ หลังการต่อสู้รันรานกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้าน เธอไม่มีพลังเหลืออีกต่อไป แต่ในทุกค่ำคืน เธอมักจะฝันถึงชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เหมือนกำลังเฝ้ามองอยู่ห่างๆ เรื่องราวจบลงด้วยฉากที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ผลิบานอีกครั้ง สื่อให้เห็นว่าแม้ชีวิตจะดับสูญแต่ความรักและคำสัญญาจะไม่มีวันจางหายไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอาจารย์มารหวนภพเรื่องของความรักความภักดีและโชคชะตาที่ผูกพันข้ามภพข้ามชาติ ถ้าคุณชอบซีรีส์แนวแฟนตาซีโรแมนติกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการสปอยเรื่องต่อไปจากช่อง Spoiler Zone เพราะที่นี่เราจะสปอยให้คุณครบจบในคลิปเดียว